อนุโมทนา ช่วยค่าปูนค่าหินค่าทราย นางสาวดาวเทียมโมเอน โอนเข้าบัญชีวัดภูกระโทกจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
โอ
ขอ้โยมทั้งหลายจงอนุโมทนาร่วมักัน
สาธุคร บ สาธุด้วยครับสาธุครับ
สาธุพร้อมกันโยมสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
สาธุด้วยครับนะครับผมมี โยมเขาถวายหมื่นหนึ่งเนาะ สาธุบุญด้วยครับนะครับบุญใหญ่เนาะ อ่านะครับพี่เสื้อแดงนะครับถวายหมื่นหนึ่งเนาะ อ่า อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ
แล้วก็มีนายวันชัย อานาวิชัย กชกร ตุ้มสันเทีย ร่วมทำบุญหินทรายอิฐหินปูนทราย จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทโยมจำนวนเงินห้าร้อยบาทโอ้ยพระหลงลืมหมดแหละ มันเบลอเพราะว่าหนึ่ง สอนหนังสือ สอนหนังสือ หลายวันแล้ว ได้ได้ นายวิชัยกชกรตุ้มสันเทียร่วมบริจาคอิฐหินปูนทรายจำนวนเงินห้าร้อยบาท ขอโยมทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้อนุโมทนาร่วมกัน
สา
สา ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ นี่มาอีกคนนึงแหละ นางสมศรี นามสกุลชวับ นางสมศรี
นางสมศรี
โยมคุณแม่สมศรี
โยมคุณแม่สมศรี
ชวับ
ชวา
บริจาค อิฐหินปูนทรายมาเพิ่มอีกจำนวนเงิน หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทสา
ขอโยมทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญร่วมกันเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ทามิสาธุครับ
ขออนุโมทนาบุญกับโยมทั้งหลาย
สาธุบุญด้วยครับ
ที่ได้ร่วมในการทำบุญสร้างห้องเก็บของของทางวัด
มาอีกแล้วครับสายบุญมาอีกแล้วครับ <chuckles> ชอบมีคนเล่นด้วย <chuckles> มีคนเล่นด้วยชอบ <chuckles> ย่ายังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ เดินวาวๆเลย มาอีกแล้วนะครับผม ย่าทวดนะครับ มาแล้วนะครับผมมาถวายอีกแล้วย่าทวด ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ ยังเดินสบายอยู่เลยนะ แกถึงเก้าสิบหรือยัง เนาะ เก้ากว่าแล้วเนาะ ย่าทวดเก้าสิบกว่าแล้วเนาะ โอ้ยยังแข็งแรงยังเดินสบายอยู่เลย ร้อยสองปี ปาด